คำว่า もうโอเค โอเค ผมสิใช้จั่งซี้ล่ะครับ เวลาผมเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้ว <sighs> どうも สวัสดีครับ เหงาหงอย บรรยากาศฝนตกฟ้าอึมครึม มาอีกจักคำศัพท์หนึ่ง เฮ็ดงานเสร็จแล้วครับ สองตัว เสร็จก่อนเที่ยง เดี๋ยวรอลูกค้ามาเอารถคันใหญ่ๆ ทะแล็กโค ทรัคผมมารับไปเสียมสีกันสนิมสี โดบุสึเมกิ ว่าซั่น บัดนี้ผมสิได้คำศัพท์ว่า เวลาเราเฮ็ดงานเสร็จ เวลาเราเฮ็ดอิหยังเสร็จแล้ว บ่ว่าสิเป็นแล้วแล้วล่ะ เอ้า คันแล้วแล้วเฮ็ดหยังแล้ว เราสิใช้คำใดได้แหน่ บางคน สมัยแต่กี้ผมก็สิใช้แต่คำว่า 終わりました นะครับ 終わりました เสร็จแล้วครับ มันก็เสร็จแล้วครับ 終わりました นี่แบบสุภาพเลยครับ 終わりました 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 แล้วก็คันเว้าแบบปกติ ลูกเพื่อน หมู่พวก เว้ากับเด็กน้อย เว้ากับคนอายุน้อยกว่า เราก็ 終わった งานเสร็จแล้วครับ 終わった もう終わった นะครับ บัดนี้ต่อมาก็สิมีคำว่า できました できます นะครับ できます ก็แปลว่าสามารถนะครับ สามารถ มันสามารถเฮ็ดได้ครับ สามารถ มันมาจากคำว่าสามารถละ できます できるか できないか อิหยังครับ สามารถเนาะครับ できますか ก็เคยว่า กลายเป็นว่า できました ก็คือว่า โอ้ งานตัวนี้เราเฮ็ดอยู่ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว งานที่ผมเฮ็ด できました โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สามารถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ก็กลายเป็นคำว่า できました ก็แปลว่า ใช้ความหมายเดียวกันกับ 終わりました ได้คือกันครับ เสร็จเรียบร้อย งานเสร็จสมบูรณ์ できた นะครับ รูปแบบพูดหมู่พวก できた できた ครับ บัดนี้ก็สิมีอีกคำหนึ่งก็สิเป็นคำว่า อิหยังครับ ผมได้ยินคนญี่ปุ่นเขาใช้ดูครับ 上がりました 上がりました 上がった นะครับ 上がる 上がり นะครับ กลายเป็นว่า 上がり ละ 上がりました 上がる ละ ผมก็สิได้ยินเขาเว้าคำว่า เวลาเฮ็ดงานเสร็จ หรือว่าลูกค้าโทรมาจั่งซี้ ลูกค้าก็สิถามผม งานแล้วไป 上がりました ไป อันที่ให้เฮ็ด ผมก็ เออ เอ้า มัน 上がりました ผมก็ เออ 上がった ผมก็ว่าจั่งซี้นะ <laughs> แต่ว่าเวลาเราใช้ เราเฮ็ดงานเสร็จแล้ว ก็ใช้ความหมายเดียวกันกับไอ้คำว่า อัน เสร็จแล้วนะครับ งานเสร็จ เฮ็ดหยังเสร็จ เฮ็ดหยังเรียบร้อย เราก็ 上がりました นะครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ 上がった ก็รูปปกติ รูปธรรมดาครับ 上がった โอ้ これも上がった โอเค 上がった 上がりました ผมก็ใช้ดูอยู่ <laughs> แล้วก็สิมีอีกคำหนึ่ง อัน เสร็จแล้ว อิหยังล่ะ จบ เออ มันมีคำว่าจบ おしまい อันนั้นมันก็แปลว่าจบเนาะ อันนั้นมันก็จบแล้ว จบตอนหนัง โอชิไมก็น่าสิบ่ได้ใช้เกี่ยวกับเวลาเฮ็ดงานเสร็จดอก เวลาเฮ็ดงานเสร็จ บางครั้งเฮ็ดงานเสร็จ เฮ็ดงานหยังแล้ว เขาถามผมก็ใช้ โอเค もうโอเค <laughs> もうโอเค อิหยังจั่งซี้ก็ใช้คือกันเดะครับ แสดงว่ามันเรียบร้อยแล้ว มันโอเคแล้วจั่งซี้ก็ใช้คือกันเดะ เขาก็เข้าใจคือกันเดะ เพราะว่า จั่งใดล่ะ เข้าใจในหน้างาน เข้าใจในคำเว้าจั่งซี้ก็ เราก็โอเค โอเค เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้ว <laughs> ลองเอาไปใช้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็ได้คำว่า อิหยังล่ะ อัน 終わりました แล้วก็ できました แล้วก็อิหยัง 上がりました 上がりました นี่แบบ ผมได้ยินคนญี่ปุ่นเขาเว้าแบบสุภาพเด้ คำนี้ ผมก็บ่ค่อยได้ใช้ดอก แบบทำท่าเอามาใช้ซื่อ ที่จริงแล้วบ่ใช้ดอก <laughs> ที่จริงแล้วผมก็ใช้ตั้งแต่คำว่า もうโอเค โอเค ผมใช้จั่งซี้แหละครับ เวลาผมเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้ว <sighs> よろしくครับ